สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง czkgamer กันนะครับผมวันนี้ก็ผมเบิร์ด czkgamer ก็ อยู่ในเกม Arena Breakout นะทุกคนวันนี้ก็ผมก็มีคลิปดีๆนะทุกคนก็คือเขาเรียกว่าคลิปเซตลอกคราบครับทุกคนก็คือวันนี้ครับผมกับเพื่อนในทีมก็ใส่เป็นเซต หนูท่อผมก็ใส่แค่หมวก4เกาะ4ครับส่วนเพื่อนๆเนี่ยใส่เป็นหมวก3เกาะ4ก็พยายามแต่งไงก็ได้ให้เพื่อจะลง Forbidden ได้คือแต่งให้ครบ 300,000 ทุกคน ส่วนผมเนี่ยก็จะเน้นไปที่ปืนครับปืนก็แต่งเป็นตัว MPX ทุกคนก็ปืนกระบอกนี้ก็ประมาณเกือบ 200,000 ทุกคนส่วนเพื่อนๆก็พยายามแต่งของให้ครบประมาณ 300,000 เพื่อที่จะลงไปด่าน Forbidden ทุกคนเพื่อที่จะเป็นหนูท่อและลอกคราบ เพราะส่วนใหญ่อะ Forbidden เนี่ย ก็ต้องมีเซต6ไม่ก็เซต5โชคดีอาจจะเจอ T7 ก็ได้ทุกคนครับไงก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปครับทุกคนก็อย่าลืมครับผมใครที่เล่นเกม Arena Breakout ที่ยังไม่ใส่โค้ด Creator นะทุกคนครับผมรบกวนครับผมฝากกดใส่โค้ด Creator ด้วยครับผมพิมพ์คำว่า czkgamer นะทุกคนครับผมพิมพ์ในช่องนี้เลยครับส่วนลิงก์ครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ description นะทุกคนรางวัลครับที่คนใส่โค้ดก็จะได้เป็นตัวโคเอนครับแล้วก็ปืน AK74N แล้วก็ Basic Quick Kit ครับส่วนอีกอันนึงครับผมเป็นไอเทมที่ผมไม่เคยรู้ครับแต่คนดูที่กดใส่โค้ดไปได้ของดีแน่นอนทุกคนอย่าลืมครับผมกดใส่โค้ด czkgamer กันด้วยนะครับ ปิงน้อยด้วยนะ
เอาวะ
เอาวะล่ะ
ได้เวลาเข้าไปเลย
เวลาแซบบอท ใครเคาะ บอทมา
บอลหรือคนเลยดี
เหมือนเสียงคนเคาะบอทไปที่หน้าบอทตายอ่ะ มาละ ลองรูตุ้ยมันเห็นได้ตุ้ยขวามือระวัง ขวามือมันเห็นมาไกลได้
มันยังไม่ขึ้นมา
ตุ้ยเจอกาว
คนละกาว
ที่ พื้นอ่ะกาวไม่เอาเหรอ
กาว
ใช่กาวนี้ปะ
ไม่ใช่เนี่ยหน้าตาของกาวอ่ะ เป็นของพยาบาลอ่ะ
อ๋อคนละกาวกัน
ไม่ไปดูอ่ะพี่คอกม้า
ไปดิ
ตรงกลางเลย
เจอตี้หนูน่ะ
ทำไมมันยิงกันอยู่อ่ะ
เพื่อนโบกคนเดียวเลยวะ ช่วยเพื่อนไหมหรือปล่อยมัน
ปล่อยมันเถอะเก่ง
เสโนเลย
อืมข้างหน้าเรา
โดนใครโดนอ่ะ
อุ้ย
ไอ้ยผมโดนมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตรงไหนข้างหน้าข้างหน้าตรงไหน
ตรง
ตรงเกาะกลางเหรอ
จุดโดดเนี่ยเออเกาะกลางจุดโดดอะ
เน็ตนะ
เห็นเลย
เนี่ยเลยเบิร์ด
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใกล้ๆประมาณห่างผมสัก50
คิดป่ะ
เมตร ตรงที่ผมปาเบิดพี่
เกาะกลางเกาะกลางที่ผมบอกไปละ
เซตห้าเซตห้าเฮ้ยเป่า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 ใหญ่พี่ ล้มล้มดาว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 
อุ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังเหรอ
ตายตาย
ตายตายตาย
โอ้โหผมตายแม่งเฮ้ยยิงแม่งหลายนัดไม่ตายได้ไงวะ
หรือตรง
ตรงไหน
เอาผมยิง
มันล้ม
เดี๋ยว
ล้มอยู่ดาว
ผมเจ็บหนักมาก
ดาวดาวแล้วดาวแล้ว พี่แซมแซมซ่อมซ่อมแซมซ่อมก่อน
หมวกหกนะ ซ่อมก่อน ที่แม่งไม่ตายแต่เอ้ย
เหลืออีกตัวนะ
ตรงไหน
ไม่ใช่มันตอนนี้ผมยิงตัวนั้นมันดาวพี่ มันต้องมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเพราะเพื่อนมันดาวอ่ะ
เดี๋ยวดูให้
ตัวละสองตัวแหละพี่ เป๋าใหญ่เลยนะ นะพี่ไม่ได้มีเสียงเคาะป่ะพี่
ไม่ได้ยินเลยพี่หูดับพี่ใส่นี่อยู่
เอาเลยแถวเบิร์ดมาร์กอะเสียงแถวนั้นอะ ไม่ก็บ้านเหลืองนะพี่แถวเนี้ย มาใส่หมวกห้าเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวดูศพมันยิงนะ
อืมอืม
อุ้ยหมวกหกดีว่า หนักหนักเลยพี่ทีนี้
โอ้ยหนักมาก
เหตุการณ์นี้นะทุกคนครับผมไม่คิดว่าครับลูกเก้ากระสุนทองของผมจะสามารถยิงเซต6ได้ทุกคนปกติผมใช้ลูกเก้าทองนะครับผมยิงเซต6ไม่เคยตายเลยครับอาจจะเป็นโดยที่เขาว่าน่าจะโดนระเบิดผม ไปเกือบจะตายทุกคนก็ทำให้ damage คือหรือเลือดของเขาอาจจะเหลือน้อยครับเลยใช้ลูกเก้าผมยิงเนี่ยก็ down ได้ทุกคน แต่ต้องขอบคุณคุณตุ้ยครับผมคุณตุ้ยได้เสียสละชีพในแมตช์นี้ครับผมเพื่อที่ให้พวกผมครับ ได้เรียกว่าเก็บเซต6กลับบ้านแบบจุกๆเลยทุกคน บอท
อืมใครยิงอ่ะ
ผมยิง
ยีดิ้งหมดไป7กระป๋องอะ
เฮ้ยโอ้ยบอทเบล ยิงละ เปลืองกระสุน
เดี๋ยวพี่มานะกัปตันนี้
หลายตัว
เอาเอาของให้เมียแป๊บนึง
โอเคพี่
ได้ไหมกัปตันเอง
พวกนี้แม่งพกอีดิงบานเลยอ่ะ
มันพวกมา7-8กระป๋อง
ผมได้มา 4 กระป๋องอ่ะ
นักวิ่งไง
เข็มมันมี2ชุดเองอ่ะ อิ่มเลยครับทุกคน แต่ตุ้ยดิ แต่ตุ้ยเป็นคน save ฮะ
แตก
save ให้อะดิ
แต่
1,600,000
โห1,500,000
เอาละ ตายหมดแล้วเหรอพวกมัน
มาเหลือตัวหนึ่งหาไม่เจอมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งหินฝั่งน้ำอ่ะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง